สวัสดีค่ะยูกิเด็กยูค่ะ
สวัสดีครับผมลูกพี่เมฆครับ
และนี่คือรายการ Pro League Talk รายการที่จะสรุปให้ทันทุกเหตุการณ์
ไม่ว่าใครจะขึ้นจะลง
ใน Free Fire Pro League Season 7 Presented by dtac
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Pro League Talk ตรงนี้กับซีซั่น7ที่กำลังสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับ
20 อันดับในตารางคะแนนตอนนี้ทีมไหนอยู่ในอันดับไหนบ้างค่ะ
Magic Esport ครับ เก็บไปแล้ว 250 คะแนนกับ 3 Booyah ครับ E Arena 189 คะแนน เก็บไป 3 Booyah เช่นเดียวกันครับ แชมป์เก่าของเราครับ e v o Phoenix ครับ 181 คะแนนกับ 4 Booyah Delta X 178 คะแนนครับ อันดับ 8 ครับ CGGG 154 คะแนนครับ อันดับ 9 NCX Evolution Esport ครับ 141 คะแนน และซุดครับ อันดับ 10 133 คะแนน เท่ากับว่าหน้าแรกเนี่ย 100 คะแนนอัพไปหมดแล้วนะครับ บางทีมเนี่ยปาไป 200 แล้วด้วยนะ
โอ้โห ตามมาด้วยอันดับที่ 11 ค่ะ FW Esport ค่ะ 133 แต้มค่ะ มังกรเกมเมอร์ค่ะ 123 แต้มนั่นเองค่ะ King of Gamer Club 108 แต้มค่ะ อันดับที่ 14 เต็ม Entertainment อันดับที่ 15 Jazz Academy ค่ะ ตามมาด้วยอันดับที่ 16 นะคะ อย่าง Gamer สมุทรปราการค่ะ อยู่ที่ 73 แต้ม ตอนนี้อันดับที่ 17 คือ Dream Blue ค่ะ 71 แต้มนั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วยลาลาลอยค่ะ ในอันดับที่ 18 นะคะ 68 แต้มค่ะ แล้วก็ PPTH ในอันดับที่ 19 64 แต้ม และอันดับสุดท้ายยังคงเป็นนะคะ LGDS นั่นเอง เพราะว่ามีคะแนนอยู่ที่ 41 แต้มค่ะ และนอกจากตารางคะแนน 20 อันดับแล้วค่ะ เราก็ยังมีในส่วนของ Leaderboard กันอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็น 4 ดาวรุ่งที่น่าจับตามองเป็นพิเศษค่ะ เขาคนนี้มาพร้อมกับ M79 แบบเรียกได้ว่าเหมาสัมปทานมาค่ะ Magic Esport Donbu นั่นเองค่ะ kill ไปทั้งหมดนะคะ 48 kill ค่ะ แล้วก็ทำ damage ไป 28,428 damage นั่นเอง
อันดับ 2 นะครับ Magic Esport เป็นมือ sniper ประจำทีมก็สมิงครับ เก็บไป 38 kill 18,326 damage ครับ
อันดับที่ 3 ใน Leaderboard ค่ะ เรียกได้ว่าน้องใหม่มาแรงก็มาแรงจริงๆนะคะ กับ E Arena Limit นั่นเองค่ะ 31 kill 22,572 damage ค่ะ
ตามมาด้วยคนที่ 4 ครับ บอกเลยว่าเฉิดฉายมาตั้งแต่ Elite Squad ครับ NGX Deal ครับ 30 kill 21,714 damage 4 ดาวรุ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่า พร้อมจะโลดแล่นในลีกของเราไปอีกนานเลยทีเดียวแหละครับ
ใกล้ที่จะเข้าสู่ week ที่ 3 และ week ที่ 4 แล้วก็ mid season กันแล้วค่ะ ตอนนี้เราพอจะเริ่มเห็นแล้วนะคะว่ามีทีมไหนกันบ้างที่น่าสนใจ
ครับ
และน่าจะเป็นนะคะทีมที่เข้าสู่รอบ mid season ถ้าให้เลือกกันเล่นๆนะ แต่ว่าไม่เอาต้นตารางค่ะ เอาตั้งแต่อันดับ 8 ถึงอันดับ 16 พี่เมฆคิดว่าทีมไหนคะสัก 2 ทีม
เราต้องติด 1 ใน 12 เนาะถึงจะเข้า mid season นะครับ
ใช
8 ถึง 16 เนี่ยผมแน่ๆแหละผมมองว่า
เลย
CGDG ยังติดอยู่
อื
แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือ
ม
King of Gamer Club ครับแม้ว่าสัปดาห์แรกจะทำผลงานไม่ดี แต่ว่าสัปดาห์ที่ 2 เห็นได้ชัดว่าการแก้เกมแล้วก็พัฒนาของฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะดีขึ้น ผมคิดว่าเขายังเอาตัวรอดได้ แล้วก็ยังสามารถพลิกกลับไปอยู่ในโซนของอันดับ 1-12 เพื่อจะเข้า mid-season ได้
ส่วนตัวนะคะยูกิมองเป็นที่ซุสค่ะเพราะว่าเป็นทีมที่มาใหม่นะแต่ว่าก็มีความแสดงความสามารถที่แบบเฮ้ยมันดูดีมากๆแถมยังป่วนหลายๆทีมด้วยก็หวังว่าเขาจะเป็น1ใน12นะคะแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือ King of Gamer Club ค่ะยังเชื่อว่าประสบการณ์นะคะที่เก็บมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆของพวกเขาจะทำให้พวกเขาสามารถเข้า Mid Season ได้นั่นเองค่ะ
สัปดาห์ต่อๆไปสัปดาห์ที่ 3 และ 4 เนี่ยมีความสำคัญมากก่อนจะถึง mid-season สิ่งที่เราคิดว่าจะได้เห็นเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นการแก้เกมของเราทีมใหญ่
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
RKOG เป็นต้น FW แล้วก็เต็ม Entertainment อาจจะมีการแก้เกมที่ดีขึ้น ฟอร์มการเล่นที่พัฒนามากขึ้นนะครับ ส่วนทีมอื่นผมมองว่าถ้าไม่รีบปรับแผนเพื่อจะรอรับในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยอย่างทีมบนๆที่แข่งไปแล้วNCX SUS หรือแม้กระทั่ง E-Arena ที่อยู่อันดับ 2 เองก็ตามนะครับ ด้วยประสบการณ์ตรงนี้จะต้องดูว่าเขามีประสบการณ์มากพอและนิ่งพอกับการปรับแผนตลอดทั้งการเล่นในลีกหรือเปล่า ถ้าอันดับร่วงลงไปในช่วง week 3 week 4 อาจจะไม่ถึง mid-season ก็ได้
ลุ้นสนุกดูมันแบบนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันค่ะกับการแข่งขัน Free Fire Pro League Season 7 Presented by dtac นั่นเองค่ะใน YouTube ของเรา Garena Free Fire Thailand ค่ะทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์เวลา 1 ทุ่มตรงนั่นเองจ้า
และท่านผู้ชมทางบ้านครับอยากทราบอะไรเกี่ยวกับ Pro League ของเรานะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันเยอะๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Garena และ Free Fire Esports TH นะครับทั้งแฟนเพจและ YouTube ด้วย
สำหรับวันนี้ค่ะยูกิเด็กยูและ
ลูกพี่เมฆครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่นะคะใน Pro League Talk สัปดาห์ต่อๆไปนั่นเองสวัสดีค่ะ